เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ข้อยพามาถ่ายทำคลิป หลังจากแดดออกบ้างแล้ว เฮาก็มาเดินชม บรรยากาศของป่าหลังฝน ลืมบอกว่านี่ต้นกะยอม ต้นพะยอม มีอายุ 5 ปี ได้แค่เนี้ย พะยอมเขาเป็นไม้เนื้อแข็ง เขาเจริญเติบโตมีแก่น ต้นของเขาสามารถเอาไปทำเสาไม้ เสาบ้านได้ เพราะว่าแข็งแรง มีกลิ่นหอม มอดไม่กัด ต้นของเขามีใบร่วงลง ก็จะเกิดเห็ดต่างๆ ขึ้นมา ทักทายปลาบ้างนะ สวัสดีทักทาย เห็ดที่จะเป็นด่านแรก ก็จะเป็นเห็ดพวกออกสีคล้ายๆ ใบของต้นพะยอม นะ บ้านนอกบ้านฉันเรียกว่า เห็ดต้นพะยอม เนี่ย เป็นปุ๋ยได้ดี ถ้าดอกเล็กๆ ก็จะคล้ายๆ เห็ดปลวก ถ้าดอกยังไม่บานนะ เนี่ย ดอกเป็นจุ่มๆ อย่างเงี้ย จุ่มๆ คล้ายๆ เห็ดปลวกอยู่นะ ก็รับประทานได้นะ รับประทานได้ ฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ย จะเป็นอย่างนี้แหละ เขาจะเป็นไมโครไรซ่า ทำให้ดินดี ไมโครไรซ่าทำให้ดินดีนะ ก็พามาชมบรรยากาศ พามาชมดูว่าน้ำแห้งหรือยัง เมื่อวานนี้น้ำเต็มแถบนี้นะ ฝนตกแรง ตกแช่ตกนาน น้ำเต็มตรงเนี้ย แต่วันนี้แห้งลงแล้ว เราระบายน้ำออก ก็เลยมาดูว่าน้ำงวดลงไหม ถ้าน้ำไม่งวดลง เราต้องไปทำให้น้ำมันไหลออก เพื่อรองรับน้ำที่จะมาใหม่ของพายุลูกต่อไปเนี่ย เห็ด ก็เลยมาเจอเห็ด แล้วก็ ทำวิดีโอไว้ดูบ้างเนาะ ตามฤดูกาล ทำฤดูกาลเนี่ยมันก็เห็ดเกิดแบบนี้แหละเพื่อน ไอ้ยามานา ไอ้ยามานา การเดินไปก็ต้องระวังด้วยนะเพื่อนนะมันลื่นอ่ะ มันยังเปียกอยู่ ไอ้ยามานา เห็นไหมคะ บรรยากาศดีน้ำเยอะ หาที่ขึ้นก่อน หาที่ขึ้น เรายังไม่รู้จักชื่อเห็ดอันนี้เลยเพื่อนเนี่ย เห็ดนี้เกิดใหม่ เห็ดพวกเนี้ย สีเนี้ย สวยงามเกิดเยอะเลย แต่เรายังไม่รู้จักชื่อ แล้วก็ไม่เคยกินด้วยแหละ ที่เกิดของเขาก็ใต้ต้นพยอม ใต้ต้นพยอมนะ ไม่รู้กินได้เปล่าไม่กล้าลอง <laughs> พามาชมวิวทิวทัศน์ อย่า ฮ่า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  น้ำงวดลงบ้างแล้ว เมื่อวานนี้ต้องมาทำที่ให้น้ำระบายออก ไปตามร่องน้ำคลองไส้ไก่ เพราะว่า น้ำมันขึ้นมามันจะท่วมเอาให้ได้เลย ไหนสิอันเนี้ย อ๋ออันนี้มันเท่าแล้วเนาะเท่าแล้วเนี่ยแก่แล้ว เป็นเอาไว้เป็นปุ๋ย